ครับสวัสดีครับผมผมกุ๊กศรีนะครับวันนี้ผมกุ๊กศรีจะมาบอกสูตรข้าวต้มไก่นะครับใช้เนื้อไก่บดนะครับ ใช้ข้าวสารต้มนะครับกำไรบานใช้ข้าวสารต้ม ข้าวต้มไก่ ก็นำข้าวสารมาต้มกับน้ำ เปิดไฟแรงๆนะครับ คอยคนอยู่ตลอดนะครับ ไม่งั้นจะไหม้ติดก้นหม้อนะครับ วันนี้ข้าวสารทั้งหมดห้ากิโลกรัมนะครับเลี้ยงแขกเลี้ยงคนทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะครับ หนึ่งกิโลกรัมเลี้ยงคนได้ยี่สิบคนนะครับคำนวณง่ายๆ วันนี้เป็นข้าวต้มไก่นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับหลังจากข้าวสุกแล้วนะครับ ต้มข้าวมาได้ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับประมาณนี้ฮะสุกเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับสุกเรียบร้อย ชิมดูแล้วนะครับไม่มีสารโรคสีนะครับ
มันเดือดในกัน
พอพอพอปิดไฟนะครับตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ อ้าว น้ำเดือดแตกใส่มือ ศรีภรรยานะครับ เราจะปิดไฟแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการ ต้มน้ำซุปนะครับเพื่อจะนำมาทำข้าวต้มนะครับ แล้วก็มาปั้นเนื้อเนื้อไก่บดนะครับ หม้อน้ำซุปหรือน้ำสต๊อกนะครับ น้ำเดือดน้ำร้อนได้ที่เราก็ใส่ ใบเตย ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีลงไปนะครับโครงไก่นะครับจำนวนที่เยอะหน่อยก็ใส่ไปสองโครงนะครับน้อยก็ใส่ไปน้อยหน่อยนะครับ ต้มจนเขาเดือดจนความหวานของกระดูกออกเราค่อยปิดไฟ จากนั้นเรามา ตักตวงเพื่อนำมาต้มข้าวต้มอีกทีนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับมันอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้ ก็ต้มน้ำซุปเพื่อจะนำไป ทำน้ำ ข้าวต้มนะครับข้าวต้มไก่คอยช้อนฟองตรงนี้ออกทิ้งนะครับตอนนี้ก็น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ตัวไก่โครงไก่ก็ลอยขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้วนะครับสุกแล้ว ถ้าเขาไม่สุกเขาจะจมอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เขาสุกแล้วนะครับเราก็จะปิดไฟ เลยนะครับ เราใส่เนื้อไก่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันเลยนะครับ ส่วนปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในนี้ก็ รากผักชีนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ผงปรุงรส รสไก่นะครับ ชูรสนะครับ พริกไทย ป่นนะครับ กระเทียมเจียว นะครับกระเทียมเจียวผมก็เคยบอกสูตร ลงไปใน ช่อง YouTube แล้วนะครับลองเข้าไปกดดูนะครับวิธีเจียวกระเทียมยังไง ส่วนนี้ก็เป็นเกลือป่นนะครับ ไก่ทั้งหมด แปดกิโลนะครับเราจะใส่ผงปรุงรส ช้อนชานี่นะครับช้อนชาช้อนกาแฟนี่แปด ช้อนนะครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ เกลือป่นแปดนะครับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด รากผักชีประมาณสัก สองขีดนะครับ ไม่มีรากก็ ใส่ต้น ลำต้นพอได้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็พริกไทยป่นนะครับ ใส่พอประมาณ เขย่าลงไปสักแปดทีนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยชูรสนะครับแปดนะครับสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวเป็นช้อนตวงนะครับ ช้อนตวงอย่างนี้แปดช้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราต้องปรุงรสก่อนนะครับก่อนที่จะนำ ไปต้มนะครับ ข้าวต้ม นะครับจากนั้นก็จะใส่แป้งมันสำปะหลังนะครับนี่คือแป้งมันนะครับ แป้งมันก็หมู เนื้อไก่แปดกิโลก็ใส่ไป ช้อนโต๊ะช้อนตะแกรงแล้วนี่ครับแปดช้อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเรียบร้อยนะครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดช้อน แปดทัพพีนะครับ ใส่ทั้งเนื้อกระเทียมเจียวทั้งน้ำกระเทียมเจียวจากนั้นก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันขยำให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวมา ดูวิธีการต้มการลวกกันอีกทีนะครับ เข้ากับเครื่องปรุงต่างๆนะครับ จนแน่ใจแล้วว่า เข้ากันแล้วนะครับเราก็จะปั้นเป็นก้อนเล็กๆอย่างนี้นะครับแล้วนำไปลวกแล้วมาชิมดูนะว่า รสชาติ เค็มไป อ่อนไปนะครับเราต้องไปลวกดูก่อนนะครับ เราก็จะใส่เนื้อไก่บดที่เราปรุงรส ลงไปหนึ่งก้อนนะครับเพื่อ ชิมรสดูนะครับ ตอนนี้ก็ เนื้อไก่บดนะครับเราจะชิมดูนะครับว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะครับ ร้อนหน่อยครับ ครบรสครับมีความหอม ความเค็มพอดีนะครับ ความหอมของกระเทียมเจียวรากผักชีพริกไทยนะครับ ได้ที่รับรองได้เลยครับสูตรนี้ลองไปทำกินทำขายกันดูนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ อร่อยจริงๆ เราก็จะปั้น เป็นก้อนๆแล้วนำไปลวกเลยนะครับตอนนี้ชิมดูแล้วอร่อยครับอร่อยจริงๆตามด้วยน้ำชาสักหน่อยนะครับยิ่งอร่อยนะครับ ครับวิธีปั้น เนื้อไก่บดก็ไม่ยากนะครับเราก็จะเตรียม ในส่วนของน้ำร้อนนะครับเทใส่ในหม้อนี่นะครับ เราก็ปั้น เนื้อไก่บด บีบอย่างนี้นะครับบีบอย่างนี้แล้วก็หยอดลงไปนะครับ อย่างนี้หยอดลงไป ก้อนพอดีพอดีนี่ครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับ จนเสร็จตามที่เรา กะเตรียมเตรียมไว้นี่แหละครับ แล้วเราก็ จะนำเอาไปต้มในหม้อที่เรา กะเตรียมเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ เนื้อไก่ที่เราปั้นเนื้อไก่บดที่เราปั้นนะครับเราก็จะใส่ไปในหม้อนี้เลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็สุกแล้วฮะดูยังไงเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับอันนี้เขาสุกแล้วนะครับ สุกแล้ว เราต้องจัดการกับวัตถุดิบก่อนนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับตรงนี้นี่สามารถไปทำกินทำขายได้เลยนะครับ ข้าวต้มหม้อยักษ์หม้อใหญ่ ใช้ข้าวสารต้มกำไรงามนะครับต้นทุนถูก ผมนี่ มี ลูกค้าสั่งอยู่ประจำแทบจะทุกวันนะครับ ครับเราก็จะแบ่งข้าวต้มนะครับให้เป็นสองหม้อนะครับ หม้อละห้าสิบคนกินนะครับเพราะว่า ยกลงบ้านไม่ไหวนะครับบ้านสูงนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ข้าวกับน้ำก็ ตอนนี้จะแบ่งน้ำซุปนี้ ครึ่งๆนะครับแบ่งสินี่ข้าวก็แบ่งแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับแบ่งน้ำก่อนนี่ก็เป็นข้าวหุงนะครับข้าวหุงข้าวเจ้านี่นะครับผมหุงข้าวไว้เพื่อจะนำไปเติมที่ข้าวต้มนะครับ เพิ่มเสน่ห์ในการกินการทานนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับผมนี่จะผสมผสานนะครับเพิ่มเสน่ห์ตกแต่งเป็นศิลปะนะครับนี่เขา ยกไปเลยครับแบ่งครึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็จะใส่ข้าวเจ้าหรือข้าวหุงลงไปนะครับใส่ลงไปแบ่งครึ่งนะครับ ข้าวหุงก็ใช้ข้าวหนึ่งกิโลนะครับ นี่คือเสน่ห์ของการต้มข้าวนะหลายคนไม่รู้นะครับ เพราะว่าการทำอาหารนะครับต้องมีเสน่ห์ครับกินแล้วทานแล้วก็อยากจะกินจะทานอีกนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะครับปรุงรสเสร็จเราก็นำไก่ ที่เราปรุงรสต้มไว้มาโรยข้างบนอีกทีนะครับ สูตรปรุงรสต่างๆก็เดี๋ยวผมเขียน ไว้บอกสูตรไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับบอกหมดไม่มี กักไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับเต็มใจที่จะแบ่งปัน ให้ทุกคนได้เอาไปกินไปทำไปขาย เลี้ยงตัวเองเลี้ยง ครอบครัวนะครับ ลำบากหน่อยนะครับอยู่สูงนะครับ เสร็จทั้งสองหม้อนะครับเดี๋ยวเราจะเติม กระเทียมเจียวพริกไทยลงไปพร้อมกับไก่ เนื้อไก่ที่เรา ต้มปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวต้มไก่ ทำกินได้ทำขายรวยนะครับนี่กินได้จริงๆนะครับ อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะครับ เอาก่อนไหมเอาไหม หนักจริง ไป ค่อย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  นักครับพ่อ ใส่เนื้อไก่ลงไปนะครับ แบ่งให้เท่าๆกันนะครับ ร้อยนะครับต้ม จะนำไปส่ง ลูกค้าแล้วนะครับหม้อยักษ์หม้อใหญ่ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ เพื่อทุกคนจะได้ไปทำกินทำขายกันนะครับเลี้ยงครอบครัวสู้วิกฤต ไปด้วยกันนะครับหลายครอบครัวลำบากเสียเหลือเกินครับเจอวิกฤต ครั้งนี้ใหญ่หลวงมาก ทำน้อยๆเมื่อไหร่จะรวยนะครับทำเยอะๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับได้เป็นกบเป็นก้อนเงินทอง ไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ